ไปเลยเจ้ามานี่ หมาตัวใหม่ของผมครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ ด่านนี้ก็ น่าจะมีผีเยอะกว่า บทแรกนะฮะ โอเค ค่อยไปครับผม ค่อยไป นี่นะมันจะดมกระสุนให้เรานะ ประมาณว่าหากระสุนให้เรานั่นแหละ หัวแตก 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 โอ้โห ตรงนี้เยอะพอควรครับผม ต้องใช้ระเบิดตรงนี้ มันก็จะมีโหมดในการยิงนะตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้ผีเยอะชัวร์ ดีมากลูกพ่อ เจ้ามานี่ลูกพ่อ อ๋อ เปลืองกระสุนว่ะ ปั๊ม เอ้า ไม่โดน ว่าวครับ ว่าว ทำอะไรพี่ ดีมาก นี่นะ กระสุนเราก็จะเต็มตลอดนะ สำหรับหมาตัวนี้ เพราะว่ามันจะหาให้เรา เอ้ย ยิงไป โอเค
Helen!
เฮเลน เฮเลนพูดอะไรหน่อยสิ
Helen! Say something!
ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงๆ ฉันไม่รู้ เฮเลนได้พูดขึ้นนะฮะ เขาดูโอเคนะ เจมส์ เขาดูโอเคดี
Helen, listen to me.
เฮเลนฟังฉันนะตั้งสติ
Just focus. I need you to focus.
ฉันขอให้เธอตั้ง สติพาแม็กกี้ขึ้นไป
Take Maggie upstairs. Lock the door.
ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นละ เจมส์ มันแย่แย่มาก แล้วก็เลวร้ายลงเรื่อยๆ เราถึงลงโทษในทุกๆที่ทุกเวลา
Helen?
เฮเลน เฮเลนได้โปรด ฉันขอร้องละ
Helen, please. I'm begging you.
เธอต้องลุกขึ้นแล้วไปที่ อื่นโอเคนะ
Have to get up and move, okay?
ไป เดี๋ยวนี้เลย
Go! Now!
เหมือนเฮเลนจะแย่นะในตอนนี้นะ โอเคก็กลับมาต่อกันเลยครับ โอเค เติมกระสุนไป โอ้โห ตัวนี้มียองด้วยนะฮะ น่าจะก้มกินอะไรสักอย่าง ดีมากลูกพ่อ ก็เป็นหมาที่หากระสุนให้นะ ก็มีประโยชน์ดีนะครับ สำหรับใครที่เล่นนะ ก็ลอง เอามาได้นะฮะ ลองเอามาใช้ดู วิ่งมาทำไมพี่ นั่นไง เอาดี ดีมากลูกพ่อ วิธีหลบผีพวกนี้ครับ ก็ต้อง วิ่งตรงกันข้ามกับมันนะ ในกรณีที่เราไม่มีกระสุนนะ ตัวนี้ว่าไง เดี๋ยวจะวิ่งหลอกแบบนี้แล้วก็ชึกเข้าไป ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราเล่นไปนานๆอาจจะมีผีอะไร ที่แบบ ไม่ใช่ผอมๆแบบนี้นะ น่าจะมีแหละ ดีมาก กระสุน เอาพลาดไปแล้วนะฮะ หนึ่งที่ โอเคเลย ตรงนี้
Can you hear me?
ได้ยินใช่ไหม เฮเลน ขอบคุณพระเจ้า
We got out.
เราออกมา แล้ว ตอนนี้เราอยู่บนหลังคา
We're on the roof now. We climbed out the upstairs window.
เรา ปีนออกมาทางหน้าต่างชั้น บน
One of them grabbed me, but...
มีตัวหนึ่งจับฉันไว้ แต่เธอมองเห็นรถไหม
Yeah, I think I can get to it.
ฉันคิดว่าฉันไปที่ รถได้
I just need to make a distraction.
ฉันต้องหาตัวเบนความสนใจ โอเค ระวังตัวด้วยล่ะ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้สกินฟรีมาหนึ่งอย่างฮะ ก็เป็นสีที่ จิตจ้าดกันเลยทีเดียวนะ โอเค คงไม่ช่วยให้ยิงผีได้ดีขึ้นนะ <laughs> อะไร อะไร ดีมาก อุ้ย ฉิวเฉียด ฉิวเฉียด หลบแบบดิจิตอล โอ้โห พี่ เอาดี เอาดี บุ่ม บุ่ม เยี่ยมเลย โอ้ย ตรงนี้มีถังน้ำมัน ยิงไม่ทัน พ่อหากระสุนให้หน่อย ปาบ อุ้ย ลั่น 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 โอ้โห มารีโหลดตรงนี้นะ เกือบไป เกือบไป เปลืองกระสุนครับ ดองไว้ก่อน ดีมาก วิ่งมาทำไม แบบนี้ไม่ดีเลยนะจ๊ะ เยี่ยมมากคุณพ่อ โอ้โห
We made it to town.
เรามาถึงเมืองแล้ว เรา อยู่ในรถปลอดภัยดีอย่าง
We're safe here in the car for now, at least.
น้อยก็ตอนนี้นะ
I just hope we find fuel soon.
แค่หวังว่าเราจะเจอน้ำมันเร็วๆฉันดีใจที่เธอปลอดภัย
Glad you're safe.
เฮเลน เรื่องพ่อน่ะ
About Dad. He would have asked.
เขาคงขอให้เธอทำแบบนั้น เธอรู้ใช่ไหม
Yeah.
พระเอกก็ปลอบเมียนะในตอน นี้
It's just,
มันก็แค่ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะ
I can't believe he's gone too.
ตายไปแล้วเหมือนกัน
James,
เจมส์
Yeah?
ว่าไง
get here soon, okay?
มาที่นี่ไวๆนะ โอเคไหม เมียบอกให้มาไวๆนะฮะ แล้วก็หันไปดู โอ้โห ขึ้นรถนะฮะ ไงต่อ โอเค จัดไปผมปืนกลหนัก อย่างเดือดครับผม น้ำมัน จุดประสงค์น่าจะยิงถังน้ำมันแหละตรงนี้ แล้วก็มีรถไฟนะขาด2ท่อน โอเค เดินลุยละ เยี่ยมมาก มานี่ น้องมานี่ น้องมานี่ เข้าหัวทุกเม็ด เฮ้ย จัดไป3ตัวรวด สวย นี่ โอเค พบคลังกระสุน โอ้โห โอ้โห ดียังไม่โดนจับ โอ้ย โดนให้ละ มีโอกาสอีกครั้งเดียวนะ ถ้าเราโดนจับก็ตายนะ เล่นใหม่ เดี๋ยวต้องใช้ลูกซองแหละ ถ้ามันเยอะเกิน ดีมากลูกพ่อ หากระสุนให้พ่อมันดีจริงๆ โอเค เรียบร้อย เข้าหัว ปาก เฮ้ย โคตรเสียงเลยตะกี้ โอเค เหลือลูกซองครับผม ก้มหัวทำไม น่ารักจริงๆฮะ หมาผมนี่ สุดยอด
Helen,
เฮเลน ทุกอย่างโอเคไหม
is everything okay?
เมื่อกี้ปลอดภัยใช่ไหม
Is Maggie all right?
Not now.
ไม่ใช่ตอนนี้ เดี๋ยวค่อยคุยกัน อ้าว เป็นอะไรฮะ โอเค ตอนนี้ก็เหมือนจะอยู่บนรางนะฮะ อ้าว นึกว่าให้วิ่งข้างบนซะอีก <laughs> โอเค โอ้โห เยอะจริง ไม่ไหวแล้ว เยอะเกิน เยอะเกิน โอ้ย ลั่น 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 โอ้โห เยอะจริงฮะด่านนี้ เกือบไหม เกือบไป เกือบไป นำไปลูกพ่อ ดีมาก <laughs> บ้าเอ้ย กดผิด กดผิด โอ้โห เกือบไม่ทัน
Hey,
เฮ้ย ขอโทษเรื่องก่อนหน้านี้นะ ก็แค่สถานการณ์มันหนักนะ
earlier, it's been hard. We're further up the road and
เราอยู่บนถนนเลย ขึ้นมา
the car's run out of fuel.
รถน้ำมันเราหมด
You've got a gun.
เธอมีปืนใช่ไหม
Yeah,
ใช่ ฉัน แค่ไม่อยากใช้มันอีก
I just don't want to use it again.
น่าจะฝังใจจากเรื่องที่ยิงพ่อ โอเค นี่นะ ตอนนี้ผมได้ปืนใหม่มานะฮะ ก็เป็นลูกซอง ลูกซองตัวใหม่ โอเค เข้าไปในอุโมงค์รถไฟแบบนี้ ถ้าจะไม่ดีแน่ๆครับผม โอ้โห มันแบบสถานที่มันบีบคั้นมากนะตรงนี้ ลูกซองต้องมาแล้ว ลูกซองต้องมาแล้ว ถ้าผีเยอะๆใช้ลูกซองจะดีกว่าครับผม ต้องรอให้มันอยู่กันเป็นกระจุกครับ ถึงจะ มีประสิทธิภาพที่มาก โดนให้ละ โอเค ตอนนี้ต้องประหยัดกระสุน เหลือ 11 นัด เดือดมากครับผม โอ้โห เวนกระสุนหมดเกลี้ยงเลย มาแล้ว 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 ลุ้นมาก ลุ้นมาก โอเค 2 นัดสุดท้าย 1 นัดสุดท้าย ผมจะเก็บไว้ใช้ โอเค ต้องใช้สเต็ปแล้วฮะ จังหวะนี้ หมดไปแล้วนัดสุดท้ายของผม อย่างดีที่มีปืนพก โอ้ย บ้าไปแล้ว พวกมันอยู่ทุกที่เลย ฉันทำไม่ได้ เฮเลนหายใจช้าๆนะ เธอมีปืน แค่ซ่อนตัวและดูแลเมกกี้ให้ปลอดภัยก็พอ โอเคนะ เธอเข้าใจแล้วนะ โอเค ในด่านนี้ผมได้ธนูตัวใหม่มานะในตอนนี้นะ ก็จะมาลองเล่นกันนะว่าจะมี ประสิทธิภาพมากแค่ไหน โอ้โห เฟี้ยวมากเลยครับผม เอาหมดซะละ เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้ ได้เลยมา หั่นเละครับผม ดีมาก ธนูต้องมาแล้ว โอ้โห แม่นจัด โอ้โห ตัวนี้ยิงนัดเดียวไม่ตายเนี่ย ชุดหน่วยสวัสด เริ่มจะมีผีตัวหนาๆมาแล้วนะ ใครสะกิดหลังวะ โอ้โห ชอบเสียงมันอะ ธนู ธนู ดอกมันน้อยไปหน่อยครับผม โอ้โห เหลือ4นัด ตัวนี้ยิงทีเดียวไม่ตายแน่นอน ดูจากชุด ฉันคิดว่าพวกมันได้ยินแม็กกี้ โอ้พระเจ้าได้โปรดเถอะแม็กกี้ ช่วยเงียบหยุดร้องไห้ทีชูที่รัก เฮเลน เฮเลน ไม่นะ บ้าเอ้ย โอเคครับ ก็กลับมาต่อในบทที่2ด่านสุดท้ายเลยนะ โอ้โห ยิงเพลินไปหน่อย หมดเลย ครับผม ในด่านนี้ผมไม่ได้เอาลูกซองมาด้วยนะฮะ ถ้าเจอผีแบบยืนเป็นกระจุกน่าจะไม่ไหว โอ้โห เยอะจริง เยอะจริง ธนูมันเหมาะกับยิงระยะไกลมากกว่านะครับ โห ยังแม่น ยังแม่น หมด ดีมาก ดีมาก ด่านสุดท้ายนะ ต่อให้ไม่ใช้ลูกซอง ถังน้ำมัน โอ้โห อย่างแม่นครับผม เอาดี เอาดี โอ้โห ผีเริ่มจะวิ่งมาดักหน้ากันเยอะมากครับตอนนี้ เยอะจัด เยอะจัด โอ้โห ข้างหน้านี่ไม่ได้ละ ต้องระเบิดลูกเดียว
I'm so tired.
ฉันเหนื่อยมากเลย ฉันไม่ได้ว่าตัวเอง นอนครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
I don't remember the last time I slept.
Are you okay?
เธอโอเคไหม
Okay's a strong word.
โอเค เป็นคำที่หนักแน่นเกินไป
We're alive.
เรายังมีชีวิตอยู่
It's quiet out now.
ตอนนี้เราอยู่
I'll try and steal a car on the road.
ข้างนอก เงียบแล้ว ฉันพยายามที่จะขโมยรถบนถนน
That misspent youth worthwhile.
เอาความรู้จากตอนที่เป็นวัยรุ่นเสเพมาใช้
Just be safe.
แค่รักษาตัวให้ปลอดภัยนะ ได้โปรด
Yeah.
เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ